ซานตาเฟ่สเต็กสเต็กสไตล์อเมริกันรสเข้ม
มาอีกแล้วสารวัตร
คดีที่แล้วปิดได้ภายใน2 วัน คุณนี่ วิเคราะห์ได้แม่นจริง ๆ เลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ผมเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ที่เขียนชมสารวัตรแล้ว สารวัตรหนุ่ม ที่เหมือนนั่งอยู่กลางใจของพวก18มงกุฎ
แต่ ข่าวก็ผิดไปนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมมีเพื่อนเคยเป็น 18 มงกุฎต่างหากล่ะ
ครับ สวัสดีครับ คดีนี้ท่านผู้กำกับสั่งให้ปิดภายใน3 วันครับ
คดีหลอกซื้อเครื่องกรองน้ำ เอาไงดีนาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่แผ่นดินครับ
ผมกำนันธรรม
ครับ คือพวกเราสองคนนะครับมาจากบริษัทปุ๋ยจากอิสราเอลครับ
อ๋อ ปุ๋ยอิสราเอลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อปุ๋ยอิสราเอลรู้จักดีรู้จักดี
ใช่ครับ เป็นปุ๋ยที่วิเศษยอดเยี่ยมเลยนะครับ จากประเทศอิสราเอลนะครับ
อ๋อไอ้ที่เขาบอกว่าเวลาไปปลูกปุ๊บเนี่ยจากทะเลทรายปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นผืนแผ่นดินสีเขียวเลยใช่ไหม
ทำไมท่านรู้ล่ะครับ
โดนมาเยอะแล้ว โดนทั้งหลอกโดนทั้งอะไรครับโดนมาเยอะแล้ว หลอกจนชินแล้ว ชินแล้วทุกวันนี้ยังชินรายละเอียดรายละเอียด
อ๋อ คือไม่เมื่อกี้บอกว่าปลูกแล้วมีดอกอะไรประมาณอย่างนั้นนะตอนนี้ไปคุยกันดีกว่า คุยกันด้านในดีกว่า ปุ๋ยจากอิสราเอลใช่ไหม
อิสราเอล
ใช่ครับ
ไปเลยเชิญ
เนี่ยโอ้โหดิของดี
ครับ
ดีจริงๆเลยนะโอ้ย
ไม่ดูลูกไม่ดู อย่างเงี้ยมันติดเลทลูก เด็กๆดูไม่ดีนะ ปิดตาไว้ปิดตาไว้
อ้าวตรงนี้ไปไหนเนี่ยฮะ อ้าววิ่งใหญ่แล้ว
เอ้ยลงไปเอาไปขาย
ว่าไงไม่ขายเหรอปุ๋ยจากอิสราเอลเหรอ โอ้ยเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับไอ้แผ่นดิน นี่
ลูกครับครับ โตขึ้นน่ะฉลาดได้อย่างพ่อนะครับ
ครับ ฉลาดอย่างนั้นนะลูกนะฉลาดเหมือนพ่อนะแต่เวลาหล่ออะหล่อให้เหมือนคุณตา
ครับ
โอ้
แต่แม่เตือนไว้อย่างหนึ่งนะลูก ไม่ต้องโหดเหมือนตากับพ่อรวมกันนะ ว่า
ไม่รู้ซะแล้ว
สบายไปแล้ว
โทษครับพ่อ
เอาซะ
หล่อนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแผ่นดินที่เคยแห้งแล้งขนาดนั้นน่ะ จะกลับชุ่มชื่นสมบูรณ์แบบนี้ได้อะ ชาวทุ่งดินดำทุกคนน่ะขอบคุณคุณนะคะคุณแผ่นดิน
กระต่าย มันคงเป็นเหมือนกับคำพูดที่พ่อผู้ใหญ่ พ่อกำนันเคยพูดเอาไว้นะ เพราะถ้าเราเห็นคุณค่าของแผ่นดิน วันหนึ่ง แผ่นดินก็จะให้คุณเรา เหมือนวันนี้ไง ที่แผ่นดินของทุ่งดินดำ ได้ให้โอกาสผมกลับตัวเป็นคนดี และให้ชีวิตใหม่กับผม
อะไรอะแค่นั้นเองเหรอ
และยังให้เมียที่ทั้งสวยทั้งเก่งอย่างเมียจ๋ากับผมด้วยไง
จ้า พ่อวีรบุรุษทุ่งดินดำ